ค่ะ ยังไงเดี๋ยวฉันจะไปหยิบแก้วแล้วก็มารินไวน์รอคุณนะคะ รีบมานะคะ พี่แป๊ะคะ พี่แป๊ะ คุณเข้าห้องน้ำเสร็จหรือยังคะ ฉันเตรียมไวน์ให้คุณเรียบร้อยแล้วนะคะ
เออ เสร็จแล้วจ้า
เอ๊ะ คุณจะทำอะไรเนี่ย
อ๋อเปล่า ผมก็แค่อยากเห็นคุณปล่อยผมอะผมว่ามันต้องสวยมากแน่ๆเลย
คุณอยากให้ฉันสวย หรือว่าคุณยังไม่ลืมเจนนี่ใช่ไหม คุณถึงอยากจะให้ฉันปล่อยผมอะให้เหมือนเจนนี่อะ
มันไม่ใช่อย่างนั้น เออนี่คุณ ผมอยากเมาแล้วอะ